มาครับมื้อนี้แจ่วกุ้งกับ LEE DONG YUT เด้อได้กุ้งมาห้าสิบบาทครับมา ขั้นตอนแรกก็เอาพริก ไปจี้นะครับคันบ่มีหม้องจี้ก็คั่วคั่วหอมๆแล้วก็ตำ ตำให้พอละเอียดเลยครับก็ใส่ หลายก็เผ็ดใส่น้อยก็บ่เผ็ดจากนั้นก็ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย โอเค ใส่เข้าไปเลยครับ LEE DONG YUT ก็เอาซะ ห้าบาทซองหนึ่ง ตั้งเอากุ้งฝอยมาล้างดีดี ตำเลยครับบัดนี้ ตำไปจนกว่ามันสิละเอียดพู้นล่ะครับ จากนั้นก็เอาบักกอก โอ้แจ่วกุ้งใส่บักกอกนี่อย่างหอมเด้อพี่น้อง เนี่ย ใส่บักกอกไปสองหน่วย น้ำมันหอมหอมครับ
โอ้
จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาแดกเด้อครับน้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าบ้านเรานี่แหละใส่เข้าไปตามที่มักหรือบางคนบ่มักกินปลาแดกก็เอาน้ำปลาแทนก็ได้ LEE DONG YUT ใส่ไปสักสองช้อนใหญ่ๆเลย จากนั้นนะครับเราก็ใส่อ่า ไปหาพวกพริกข้าวคั่วคันมีได้ข้าวคั่วแบบ คั่วเองหรือตำเองก็สิหอมนะครับใส่พริกป่นเข้าไปอีกเพราะว่า พริกเราเนี่ยถ้าใส่แต่พริกสดบ่ใส่พริกป่นนี่ความหอมสิน้อย ใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยครับบัดนี้ พอตำได้ละเอียดสักระยะหนึ่งนะครับ LEE DONG YUT เบิ่งแล้วว่าเอาส่ำนี้ล่ะเอาผักใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ ผักแพรวนะครับมีต้นหอมมีผักแพรว โอเคครับผักแพรวมีหยุดก็เด็ดใส่เอา แล้วก็ตำเลยนะครับตำให้ละเอียดเลยแหละ
โอเคพี่ โอเคพี่